แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันจะไปเร็วเลยคือเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ตอนนี้เขาบอกเดี๋ยวออกมาเป็นเหมือนกับกฎกระทรวงอะไรใดๆเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน อันนี้คิดว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวอะไรกันทันไหมคะ เพราะว่าดูเหมือนรัฐบาลก็น่าจะเดินหน้า ดูเหมือนจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
นี่แหละครับคือผมผมว่าระวังระวังระวังรัฐบาลจะจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ
อืม
ไม่การไม่ฟังเสียงทัดทานของทุกฝ่ายเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้หรือเลือกฟังเฉพาะฝ่ายที่ตัวเองอยากฟัง
อืม
แล้วไม่ฟังเสียงอื่นที่มีความเห็นแตกต่างเยอะๆเนี่ยอันนี้ผมว่าต้องรัฐบาลต้องระวังนะครับจะแพ้ภัยตัวเองนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อคือเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยผมว่าประชาชนตกใจยิ่งกว่าเรื่อง
อืม
Entertainment Complex นะครับ
อืม
พนันไอ้กิจการพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ของมันโดดๆนะครับเขามีเพื่อนของเขามีพวกของเขาที่มาด้วยกันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับกลุ่มอาชญากรรมผิดกฎหมายนะครับที่มันอยู่ด้วยกันเพราะณขณะนี้เนี่ยมันภาพชัดเจนนะครับว่าฐานที่มั่นนะครับที่มันเคยเป็นเมืองคาสิโนมาก่อนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีหนุเป็นปอยเป็ดเป็นอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นฐานที่มีทั้งแหล่งเล่นพนันนะครับมีคาสิโนด้วยนะครับมีมีฐานที่เป็นฐานปฏิบัติการของเว็บพนันและก็มีฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเผลอๆพวกนี้ทำกิจการด้วยกันใช่ไหมเพราะภาพมันออกมาโอ้โหเขาเป็นไซต์งานขนาดใหญ่นะครับ
อืม อืม อืม
มีคนทำงานอยู่ในอยู่ในคือเขาใหญ่เหมือนกับเป็นถ้าเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยแหละครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้นี่มันคือเมืองอาชญากรรม
อืม
มันคนจะกลัวมากนะครับว่าโอ้เอาพนันออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยพวกนี้ก็ตามมาทั้งหมดนะครับพวกนี้ก็ตามมาทั้งหมดแล้วมันเรื่องเรื่องของเรื่องคือการการการทำให้เกิดเอ่อพื้นที่เล่นพนันอย่างถูกกฎหมายเนี่ยอันนี้มันยิ่งเป็นการสร้างความชอบธรรมให้เกิดโรงฟอกเงินที่ถูกกฎหมายนะครับเพราะนี่นี่นี่คือประเด็นใหญ่มากที่ทั่วโลกนี้กังวลนะครับคาสิโนของทุกประเทศทั่วโลกนี้แม้กระทั่งประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเช่นสิงคโปร์ที่เรามักจะอ้างเขาเนี่ยนะครับสิงคโปร์เองก็โดน
อืม ค่ะ
ยู เอ็น เตือนนะครับ
อืม
ว่าคาสิโนของสิงคโปร์ก็ถูกพวกแก๊งอาชญากรรมพวกนี้มาใช้เป็นพื้นที่ฟอกฟอกเงินนะครับแล้วทำไมจะถึงต้องไปใช้วิธีเร่งรัดว่าเพียงแค่กฎกระทรวงคือท่านพูดแบบผมว่าผมไม่ค่อยแน่ใจว่าท่านพูดแบบไม่ค่อยกลั่นกรองคำพูดนะครับ
อืม
ว่าไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไปแก้กฎหมายใช่ไหมออกเพียงแค่กฎหมายรองออกเป็นกฤษฎีกาหรือแค่แค่เก็บกฎกระทรวงก็ได้
อืม กฎกระทรวง ค่ะ
แล้วก็ไม่อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเอามาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกนะครับและก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องฟังเสียงประชาชนก็ได้
อืม
โอ้ผมว่าท่านท่านรัฐมนตรีท่านนี้ท่านพูดแบบอืม ทำไมถึงอย่างนั้นล่ะครับกลายเป็นว่ารัฐบาลกำลังใช้วิธีคิดแบบจะใช้กฎหมายพิเศษ ใช้ทางลัดใช้ทางเร็วในการจะทำ ใช่ไหมครับเพราะว่าแม้กระทั่งเรื่อง Entertainment Complex เองก็ตามก็เริ่มแซมๆเรื่องนี้ออกมานะครับว่า
อืม
อาจจะใช้วิธีการประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อา
เราไม่มีคาสิโนเราไม่มีพนันออนไลน์ภายในปีนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยก็อยู่รอดนะครับ
อืม